โอ้โหพี่น้อง คันนี้มีดึงคันนี้มีดึง คุณนะครับคุณนะครับ โอ้โหโอ้ โห โอ้โห โอ้เดี๋ยวเอาเงินนะครับพี่น้องเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย นะครับ โอ้โห มาแล้วพี่น้อง ใส่เบ็ดตอนกเว้น ยามโอ้ยหมานพี่น้องด้วยจะ ครับผมก็หลังจากที่ยามมาเราพี่น้องเนาะสำหรับเช้านี่ ก็ได้มาทั้งหมด5แต้มพี่น้องเอ้ยคุณนะครับ ใส่งามๆเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็อันนี้ก็ทั้ง แง่หล่อนแล้วก็ที่ติดกับประมาณ19ลังพี่น้อง ก็ถือว่าตอนแรกเขาก็จะพยายามอีกประมาณ31ลังนะพี่น้องเนาะ ก็เราเบิ่งผลงานตอนแรกพี่น้องว่าจะมาหรือประมาณอีกเราพี่น้องจะมีตืมอีกบ่ครับหาแต้มตอนเช้านี้พี่น้องไปครับผม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมกลับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง สวัสดีกันตอนแรกนะพี่น้องพี่นี่ <laughs> ก็เดี๋ยวไปพาพี่น้องมาหายามเบ็ดนะพี่น้องเนาะใส่เบ็ด มันเหลืออยู่มา30กว่าหลังบ่เลยบ่ได้กู้ไว้พี่น้องไปใส่ถิ่มไว้เป็นยังไง จะมาบ่ใส่เบ็ดไปตอนวัน โอ้โหดินอยู่อะ ดินอยู่เลยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บนะพี่น้องเนาะ ไปครับพี่น้อง4 โมงอย่า5 โมงแล้วพี่น้องจะค่ำละ <laughs> ว่าจะมายามไว้ก็ไม่ได้มายาม โอ้ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเลย ฟังพุ่น นี่อาการบ่ ใส่ขิมไว้ตอนกลางเว้น เกือบหมาน <laughs> ยังไง โอ้ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเลย นั่นก็อยู่คือเก่าอ่ะเก็บครับผม ใส่เบ็ดตอนแรงนี่ <laughs> มีกินบ่ตอนเว้นพี่น้อง กบกระไล่หลายพี่น้องนะอยู่คือเก่าเห็นเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับแถวๆนี้ เอ้ยเลย เก็บครับผม โอ้โหพี่น้อง คันนี้มีดึงคันนี้มีดึง คุณนะครับคุณนะครับ โอ้โหโอ้ โห โอ้โห โอ้เดี๋ยวเอาเงินนะครับพี่น้องเลยพี่น้อง เดี๋ยวสวิงมานะ โอ้ พี่น้องเอ้ย นะครับ โอ้โห มาแล้วพี่น้อง ใส่เบ็ดตอนกลางเว็น ยาม โอ้ย หมานพี่น้อง นึกว่าจะบ่ได้พี่น้องเอ้ย ขึ้นกัน โอ้ เห็นนิ่งๆ เอา มาแล้วพี่น้องเอ้ย แต้มแรกสำหรับเย็นนี้เรา นี่ เข้าเบ้า โอ้ ดิ้นแฮงแท้ อู้ นะครับพี่น้อง เข้าเบ้าตาพอดีเลย เอา ดีนะว่าเดี๋ยวมายาม มื้อเช้ามายามบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นวันพระพี่น้อง ก็เลยฟ้าวมายาม มากู้เบ็ด มันอ้วนเลยครับผม ว้าว เก็บครับผม <laughs> หันอยู่ตอนแลงเขา ว้าย สุดยอดพี่น้อง นี่ <laughs> เข้าเบ้าตาเลย โอ้โห ยามเบ็ดยามมื้อแลงเขา หมานครับ เสียงข้างหน้ามีดิ้นพี่น้อง มันเสียงหยัง เดี๋ยว ฟ้าวเก็บก่อน เข้ามุมปากพอดีเลย ปลาติดเบ็ดบ่ หมานครับ ค่ำเอ้ย ไว้พี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นไง คันนี้ก็ โอ้ หล่นบ่ อ่ะ เก็บครับผม ไปครับผม <laughs> ยามจนมืดจนค่ำพี่น้องเอ้ย สองหลังสุดท้ายเฮา โอ้ ยังอยู่ดีครับ เดี๋ยวกู้เก็บเลยครับพี่น้อง <laughs> ค่ำพอดี คันนี้ก็อยู่ดีไหม อยู่ดี อ่ะ เก็บครับผม อึ๊บ อ้าว เก็บครับ ครับผม ก็หลังจากเก็บเบ็ดเลยพี่น้อง 30 หลังพี่น้อง ที่เก็บตกจากมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ที่เบ็ดไอ้เหยื่อมันเหลืออยู่ มายามตอนแลงก็มีทั้งเหยื่อตายเหยื่อหล่อน แล้วก็แต่ไม่แต้มหนึ่งพี่น้อง ใส่สวยๆเลยพี่น้อง 4-5 ขีดอยู่นี่ ถือว่าได้ต้มอยู่พี่น้อง สำหรับแลงนี่เป็นการเก็บตกนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนี้ครับผม มื้อนี้ขอกราบลาพี่น้องนะครับผม เบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นจะพาพี่น้องไปหาอยู่หากินทางใด ก็รอติดตามรับชมครับผม สำหรับนี้ขอกราบลาแล้วครับ สวัสดีครับ มันๆครับ ว้าว ได้ต้มได้ป่นอยู่พี่น้องเอ้ย แลงนี่